กิโลละ60 บาทนะคะ ใครสนใจ ทักใต้คอมเมนต์มาเลยนะคะ กิโลละ60 บาทค่ะ ถุงละ
นี่ถุงละ60 บาท ถุงละ1 โล
ถุงละ1 โล60 บาทนะคะ มะขามเปียกอะขามส้มนะ นะคะทำเป็นก้อนๆแบบนี้ก็ใส่ในถุงแบบนี้นะคะ แล้วก็สั่ง
ถูกหลัก อนามัยเลย
ถูกหลักอนามัยด้วยนะคะ แบบสะอาดๆนะคะ นี่
สะอาดตัวส่วนนี้มันโควิด
ก้อนใหญ่ด้วยนะคะ ไม่ใช่ก้อนเล็ก
ไป
แกะใหม่ๆสดๆทุกวันเลยนะคะ
หินแห่ Channel
ติดตามช่องขี้อินเหีย Channel ด้วยนะคะ ใกล้จะ
โอ้ยอย่าว่าติดตามขี้หินแห่หน่อยนะคะ
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
<laughs> หินแห่ Channel
เอาไปต้มขักไก่ด้วยนะคะนี่
ต้มไก่ต้มปลาอร่อยค่ะ เปรี้ยวมาก เปรี้ยวจัดเลยนะเนี่ย